ยกสามารถทำได้เลยหลังจากวันที่6ปั๊บกิจกรรมต่อไป โรงเรียนนพวโรงเรียนปิยมหาราชลัย ประกวด ภาพวาด วิวทิวทัศน์นครพนมที่สวยงามเกี่ยวกับหนึ่ง ทางด้านวัฒนธรรมทางด้านวิถีชีวิต บางคนเขาจะมาวาดป้าย วาดป้ายเขาส่งออกมาเขาเขียน ประกวดภาพอันดับ 1,000 บาท วาดจาก บ่ายตอนเช้าและบ่ายโมงให้เด็กน้อยมาวาด เด็กมันเริ่มสนใจตรงนี้ครอบครัวก็อยากไปดูลูกตัวเองวาดเริ่มละเส้นตรงนี้มันเริ่มแล้ว
อืมเสริมครับเสริม
โปรโมทในทางเขามาแล้วเด็กมันวาดมันก็ต้องกินข้าวกินอะไรตรงนี้ก่อน เห็นไหมเริ่มก่อนหลังจากนั้นพวกช่างถ่ายรูปขอให้คุณถ่ายรูปนครพนมจากวันนี้ถึงวันนี้เลือกถ่ายรูปประกวดภาพละ 1,000 2,000 บาท พวกช่างสมัครเล่นเยอะนี่เขาก็แห่มา จู่ๆคนเราโปรโมทเอาเองก่อน เด็กมันเห็นมันวาดออกมาภาพมันสวย เมื่อนครพนมเราสวยจริงๆจากนั้นแล้วมันก็เริ่มดังขึ้นมาอันนี้ผมสมมุติขึ้นมาตัวอย่างหนึ่งนะหลังจากนั้นศิลปะ เด่นดนตรีพื้นบ้านของเรามีอะไรแต่ ไม่ใช่เล่นเพลงพื้นบ้านเพลงร้องประจำเนี่ยบางคนเขามาเรียกเนี่ยเป็นยุคนะใครอยากสนใจร้องเพลงมาเลยนี่ไม่ต้องคาราโอเกะละถ้าคุณมาเขาจะเล่นให้ร้องเพลงเลย จากจุดนี้ให้แข็งปั๊บนี่โยนลงเรือ ลงเรือนี่ยัง ที่ไปฮอยอันเนี่ยไปฮอยอันแล้วไปเวเนี่ยล่องเรือของเขาเนี่ย ไม่ใช่เพลงโบราณเพลงใหม่เขาก็เล่นดนตรีพื้นบ้านได้ดนตรีพื้นบ้านมันสนุกมากไพเราะมากคนก็สนใจเราก็ค่อยๆจัดขยับไปตามขั้นตอนเหมาะสมที่ว่าเห็นศักยภาพเราสามารถทำได้แต่ต้องกระตุ้นก่อนกระตุ้น ไอเดีย